เอาละครับผมสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Garena Undawn เหมือนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะสำหรับ Garena Undawn เซิร์ฟจีนหรือว่า Dawn Awakening นั่นเองนะครับเพื่อไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับผมเหงาระหว่างรอตัวเกมมันเปิดนะครับวันนี้เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆเลยนะสำหรับเกมนี้นะครับเราจะมาอัปเดตกันในเซิร์ฟจีนนะครับผม Dawn Awakening นั่นเองนะครับวันนี้นะไม่ได้มาอัปเดตของเวอร์ชันของ Garena นะเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับก็กำลังรอเกมนี้กันอยู่นะรอว่าเมื่อไหร่มันจะเปิดนะครับมีคนถามกันทั้งในกลุ่มเองแล้วก็ทักมาถามผมค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะว่าตอนไหนเกมมันจะเปิดนะครับอัปเดตให้ดูหน่อยอัปเดตให้ฟังอัปเดตให้ชมหน่อยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตกันนะจริงๆก็ตัวเกมเนี้ยมันมีการอัปเดตเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาเลยนะผมก็พยายามที่จะทำการอัปเดตในทุกๆเรื่องเนาะเกี่ยวกับเกมนะครับเพื่อให้เพื่อนได้รับรู้กันนะครับโอเคนะสิ่งที่เราจะอัปเดตในวันนี้นะครับใครที่คิดว่าผมจะมาบอกวันเปิดเซิร์ฟอะไรยังไงเนี่ยให้เพื่อนๆกดข้ามไปเลยนะเพราะว่าวันที่เปิดเซิร์ฟจริงๆเนี่ยผมก็ยังไม่รู้นะครับแต่คาดว่าน่าจะมาในช่วงปลายปีนี้นะครับหรือไม่ก็อาจจะเป็น ต้นปีหน้าเลยนะก็ต้องมารอดูกันนะครับผมแต่ผมคิดว่านะเท่าที่ผมได้ไปศึกษามาแล้วก็อัปเดตอ่านข่าวมันอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะปลายปีนี้นะครับน่าจะช่วงไปปลายเดือน 9 ถึงเดือน 12 นี่แหละผมไม่แน่ใจว่าเดือนอะไรนะก็มารอดูกันนะสิ่งที่เราจะอัปเดตในวันนี้นะครับก็เกี่ยวกับของเซิร์ฟจีนนะครับผมใครที่ติดตามเซิร์ฟจีนใครที่รอเล่นเซิร์ฟจีนอยู่เนี่ยอาจจะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับเรื่องนี้เนี่ยก็มีมาได้ประมาณสักเกือบจะ2อาทิตย์แล้วแหละนะแต่ว่าผมลืมอัปเดตไงนะครับก็คือตอนเมื่อประมาณสักต้นปีไม่ใช่ต้นปีต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเดือนนี้แหละนะก็คือทางประเทศจีนเนี่ยนะครับได้มีการเปิดตัวนะครับแล้วก็มีการจัดงานเล็กๆนะครับไม่เล็กแหละใหญ่เลยแหละเป็นการเปิดตัวเกม Garena Undawn นั่นเองนะครับมีการเชิญดารามามีการจัดงานมีการจัดแข่งอีสปอร์ตเล็กๆด้วยภายในงานมีการสาธิตแล้วก็รีวิวระบบตัวเกมนะครับแล้วก็มีการเปิดให้ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมภายในงานเนี่ยให้ทดสอบตัวเกมด้วยนะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้ของจีนเนี่ยนะครับของเซิร์ฟจีนเนี่ยคือมันไปไกลกว่าของเซิร์ฟไทยมากๆเลยนะที่เราเล่นกันอยู่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเป็น alpha test เนี่ยนะครับคือมันคนละเวอร์ชั่นกับของจีนนะครับบอกได้เลยว่าคนละเวอร์ชั่นกันเลยนะบางระบบเนี่ยของจีนมีแล้วแต่ว่าของไทยที่ test ผ่านมายังไม่มีนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก skin นะครับพวกชุดเนี่ยพวกอาวุธเนี่ยนะครับคือของเซิร์ฟจีนมันไปไกลกว่าของเรามากๆเลยนะถ้าผมได้ไปนั่งดูพวก stream ของเซิร์ฟจีนมาก่อนหน้านั้นเนี่ยคือแบบมันน่าเล่นกว่าของไทยเยอะเลยนะครับผมมันไปไกลกว่ามากนะครับผมแล้วก็ยิ่งมีงานเปิดตัวเนี่ยนะครับทำให้เราเนี่ยพอที่จะคาดเดาได้บ้างนะครับผมว่าตัวเกม Dawn Awakening เนี่ยนะครับอาจจะมีการเปิดทดสอบอีกรอบนะอาจจะแบบครั้งท้ายๆแล้วนะครับแล้วก็อาจจะมีการเปิด Open Beta ก่อน Garena Undawn ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวเกมมันไปไกลแล้วมากนะครับแล้วก็มีการเปิดตัวด้วยนะเปิดตัวแบบยิ่งใหญ่มากๆด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าของเวอร์ชันไทยเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะเอาจริงๆเนี่ยก็มีการเปิดตัวไปแล้วแหละรอบนึงนะก็เป็นงาน Garena เมื่อครั้งก่อนนู้นน่ะที่มีการเปิดตัวเกมเนี้ยนะครับแต่ว่าอันของจีนเนี่ยเป็นการเปิดตัวแบบให้ลองเล่นเลยนะครับว่า ตัวของเซิร์ฟจีนเนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดนะ Alpha Test ของเซิร์ฟจีนเนี่ยก็เปิดมาหลายรอบแล้วนะเกมนี้จริงๆมันก็เปิดทดสอบมาน่าจะประมาณสัก3ปีแล้วมั้งที่เปิดทดสอบมาเนี่ยนะครับรู้สึกว่าน่าจะประมาณช่วงปี 2018อะที่ผมทำคลิปไปอะ เป็นเกมที่แบบทดสอบโคตรนานเลยนะฮะซึ่งเราก็พอที่จะคาดเดาได้เลยว่าตัวเกมของ Dawn Awakening เนี่ยอาจจะมีการเปิดก่อนเซิร์ฟไทยนะถ้าเปิดก่อนจริงๆเนี่ยอาจจะแบบเปิดทิ้งห่างกันไม่มากสักเท่าไหร่นะครับผมก็มารอติดตามกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็เรียกว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเตรียมพร้อมเต็มทนแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวไงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับ Dawn Awakening นะครับกับ Garena Undawn เดี๋ยวเราไปดูอีกเรื่องนึงกันที่เราจะมาอัปเดตเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางตัวเกมของเขาเนี่ยได้มีการถ่ายทอดสดนะครับในช่อง Official ใน BBU นะครับมีการถ่ายทอดสดนะครับเกี่ยวกับแผนการตลาดของตัวเกมนะครับแผนการพัฒนาแล้วก็มีการตอบคำถามนะครับเกี่ยวกับปัญหาต่างๆของเกมนะครับเกี่ยวกับตัวเกมเนี่ยที่ผู้เล่นเนี่ยถามกันเข้ามานะซึ่งก็มีคนเข้าไปดูเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันเลยนะมันเป็นภาษาจีนนะครับซึ่งผมก็จับใจความไม่ถูกเหมือนกันนะว่ามันแปลว่าอะไรยังไงเขาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในช่วงท้ายของการถ่ายทอดสดของคลิปนี้เนี่ยนะครับผมได้มีการระบุอย่างชัดเจนนะครับซึ่งผมจะแปลให้เพื่อนๆนะครับผมอาจจะแบบแปลได้ไม่ตรง 100% นะแต่ว่าจะพยายามที่จะแปลให้ตรงที่สุดให้พูดให้มันตรงที่สุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าช่วงท้ายคลิปเนี่ยเขาพูดถึงเรื่องอะไรบ้างท้ายคลิปเนี่ยนะครับผมในช่วงแรกที่เขาได้พูดถึงเลยนะในเรื่องแรกเลยก็คือจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงระบบตอนที่แบบเริ่มเกมใหม่ๆเลยนะพูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับก็คือว่าตัวเกมเนี่ยนะครับเขาจะมีการปรับปรุงนะครับจะมีการลดระยะเวลาในการเล่นนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับมีการเพิ่มรางวัลนะครับในช่วงต้นเกมมีการลดภารกิจประจำวันนะครับมีการเพิ่มวิธีหาเงินต่างๆให้มันเยอะมากยิ่งขึ้นนะครับพูดง่ายๆก็คือทำให้ตัวเกมในช่วงต้นเกมเนี่ยเวลไวขึ้นนะครับเราฟาร์มเงินได้ไวขึ้นและในขณะเดียวกันเนี่ย quest ก็จะน้อยลงนะคือ quest น้อยลงแล้วก็เงินเพิ่มขึ้นเนี่ยคือมันดีมากๆเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่คือผมมองว่าเขาเนี่ยนะครับพยายามที่จะให้มันปลดล็อกโหมดต่างๆให้ไวที่สุดนะครับอย่าง map ใน Lost City เนี่ยนะครับก็ต้องรอเลเวล 20 กว่าจะปลดล็อกต่อไปนะครับในเรื่องของการสร้างบ้านนะครับในเรื่องของการสร้างบ้านเนี่ยนะครับจะมีการเพิ่มโครงสร้างอาคารใหม่นะครับมีการเพิ่มเฟอร์นิเจอร์เข้ามาใหม่นะครับเพิ่มลูกเล่นต่างๆนะครับให้กับตัวของเฟอร์นิเจอร์อย่างเช่นพวกเครื่องออกกำลังกายเนี่ยที่นอนเนี่ยนะครับอ่างล้างนงล้างหน้าเนี่ยมีการเพิ่มตรงนี้เข้ามาเยอะอีกมากมายนะครับซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างถ้าเพิ่มทีวีแล้วก็เครื่อง PS5 เข้ามาเนี่ย <laughs> แจ๋วเลยมีการปรับปรุงประสิทธิภาพในการ craft ของในการ craft โครงสร้างบ้านหรือว่าเฟอร์นิเจอร์นะครับประมาณเท่านี้นะครับสำหรับโครงสร้างบ้านนะครับสายออกแบบบ้านเนี่ยต้องถูกใจแน่ต่อไปอุปกรณ์เสริมภายในเกมนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาหมายถึงอุปกรณ์อะไรบ้างนะอุปกรณ์เสริมเนี่ยนะครับจะถูกผลิตขึ้นครั้งเดียวแล้วก็ใช้ได้ตลอดไปเลยส่วนข้อ2เนี่ยผมยังไม่แน่ใจนะครับใครที่อ่านจีนออกก็ช่วยแปลด้วยกันเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่จะประสบความสำเร็จคือ 100% น่าจะหมายถึงเกี่ยวกับการ Craft พวกอุปกรณ์ต่างๆ หรือเปล่านะครับแบบให้มัน craft แบบสำเร็จ 100%เลยไม่ต้องแบบลุ้นว่า craft ล้มเหลวอะไรหรือเปล่านะครับหรือไม่ก็จะเป็นพวก quest ประมาณนี้นะน่าจะประมาณนี้สำหรับข้อ 3 นะครับรูปแบบการต่อสู้และการตอบโต้เนี่ยนะครับจะได้อัปเกรดอย่างต่อเนื่องนะครับน่าจะมาถึงการต่อสู้ภายในเกมนั่นแหละนะครับจะมีการอัปเกรดอัปเดตท่าการต่อยอย่างต่อเนื่องนะครับประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับหัวข้อที่เขาสรุปออกมานะฮะภายในคลิปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยนะครับ โอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับ 2 เรื่องใหญ่ๆนะครับที่ผมจะมาอัปเดตในวันนี้นะครับผมก็มีเรื่องแรกเลยก็คือมีงานเปิดตัวนะครับเรื่องที่ 2 ก็มีการ เกี่ยวกับอัปเดตตัวเกมนะครับแล้วก็แผนการพัฒนาภายในอนาคตนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตอีกเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆโดยเร็วที่สุดเลยนะครับพยายามที่จะอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับตัวเกมนี้นะครับใครที่ติดตามเกม Undawn นะครับหรือว่าDawn Awakening เนี่ยเกมใหม่ของ Garena เนี่ยก็รอติดตามกันได้นะครับจะอัปเดตไปเรื่อยๆจนกว่าเกมจะเปิดเลยนะก็ฝากด้วยละกันนะครับโอเคก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปอัปเดตในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆนะครับดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับกับ Garena Undawn นะครับหรือไม่ก็ Dawn Awakening นั่นเองนะครับผมขอตัวลาเพื่อนไปก่อนนะครับผมฝันดีครับสวัสดีครับ